พบ ก็สวัสดีครับพบกับช่องเด็กติดเกมนะครับวันนี้เราก็จะมาฟาร์ม Blox Fruits ที่เกาะสกายเปียนะครับ ไปตีตัวเดียวนะไปตีรอบเดียวได้อันนี้มาเลย เนี่ยได้กระบองไอ้ของไอ้ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็อดเอนิวมาเลยนะครับมา วันนี้ก็ไปซื้อขาดำมาแล้วนะครับ ขาดำซันโจครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาฟาร์มเวลจน500จนเวล559นะครับ เพราะว่าจะไปฟาร์มอีกที่ เตียงข้างอ่ะเพราะว่าแม่งตีกูเข้า ตีของเขานะครับอีกที่อ่ะถ้าผมเวลไม่เกิน8นะมันตีผมเข้าต้องเวลเกิน8นะครับถึงจะตีไม่เข้านะแล้วก็จะฟาร์มอย่างนี้จนกว่าจะเวล โอ้ยไม่ได้สู้ไปได้ไปได้ไปได้นี่ไปได้ ปาก ว่าจะเก็บตังค์แล้วก็ไปซื้อผลโมจินะครับแต่มันก็ใช่อย่างที่รู้กันเก็บตังค์ครับเงิน600,000กว่าแล้ว ปาก ปากปาก ใส่โค้ดรีสแต็กยังไงวะโค้ด แอนบ็อกฟุต ไม่ใส่ มาเนี่ย ชาลอตคาตาส้นตีน เจลลี่บี ยา เวล500เลยจะเวล550แล้ว ไปไปไป ใช้ขาดำแต่อัพผลอย่างเยอะ What the fuck ผมทำอะไรลงไปช่วยบอกผมทีผมทำอะไรลงไป นี่ตบมา กระบองก็อตเอเนลมันไม่ค่อยดีอะ damage ไม่ค่อยแรงเลยกูอัพพลังดาบน้อยเกินไป มาเนี่ย ไม่เน้นใช้ดาบอะใช้แต่ผลอะดาบผลอะรู้จัก หุยอยู่นี่ทำไมอะ วิโอ้ยเคลียร์ไม่ถึงไอ้ซ่า ซันจิเวอร์ชันกินผลปีศาจ ผลว่ายน้ำ ผลไม้ปีศาจ ผลกิโล กิโล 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 ผลดับเบิลดอ ดับเบิลดอ ดับเบิลดอ ผล Among Us Among Us Among Us ฮะ Among Us คุณผู้ชม อยากเล่นกับผมไหม อยากเล่นกับผมไหม ฝากบอกวิธีการชวน เชิญเพื่อนเข้ากลุ่มโจรสลัดหน่อย ทำไม่เป็น ว่าจะให้เพื่อนในเกมบอกนะ จวก จวก ได้ผลฆ่าเลยละกัน เย้ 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 โอ้ อีกนิดเดียว มันมาปะ <coughs> ลุง เอาเควสมา ผมไม่สุ่มผล ไม่สุ่มผลอินดี อ้าว เนี่ยมันไม่โดนไง ซันจิ เอ๊ะ โอเค เข้าใจละ ฮาคิกูไปอยู่ตรงขาแล้ว แต่ถือนี่ก็ดำเปี้ยงเลย ดำเมี่ยมเลย ถือดาบก็ดำ แต่มือ ก็กูไม่ยังสัว อย่าฟ้าวเด้อ อัดคลิปอยู่สู เดี๋ยวเข้าไปเด้อ เอาห่ามา จ้วงบักห่า อันนั้นหาย อ๋อ นี่ ดื้อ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  ออกพลังผล ไอ้ซัส พิมพ์ไปเลย ไอ้ซัส ใครฟาร์มอยู่วะ ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ โอ้ย เกือบฮาคิ ตัวกลุ่มรอคนเข้า อ่ะ เดี๋ยวบอก อัดคลิปอยู่ ไอ้ยา ตัวหนู มันไม่ อ้า ไม่ให้ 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 ไม่ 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 หนูไม่ให้ดิ นี่ไงสัตว์ ถึงจะไม่ได้เปิด PVP แต่ก็ยิงตายได้นะ ด้วยการฆ่าตัวตาย อย่าเลย หยุดเลยนะ เย่ มาสเตอรี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่มาสเตอรี่ ฟาร์มนี้แล้วกัน ไม่ต้องเกินเวล 8 ก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่มีฮาคิใช่ไหม ไม่มีฮาคิ กูจะเซิงด่าง โอ้ย โอ้ย เจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บเป็นนะ เจ็บเป็นนะ พี่ก็เจ็บเป็นนะ โอ้ โอ้ กูเจ็บได้สู โอ้ ได้ 60 ล้าน ไหว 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 ปัง ฆ่าแค่แปดตัว รับเงินไป 9,700 โอ้ย ตัวเหี้ยอะไรหลอยหลากกูเนี่ย ช่วยด้วย มันมีตัวหลอยดากผม โอ้ สิตาย Is it what? ว้าว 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 พี่บักอะไรวะพี่ เออ เออ สิตาย ไม่น่าเข้าไปเสือกเลย ตีเขาลอยได้ โอ้ กูตาย บักหำน้อย นักเดินทางยาวนะ โอ้ sad fuck you โอ้ ตายซะ <laughs> ฆ่าทิ้งแบบ HD ให้แบบ HD XD ใครรู้จักช่องพี่โอเว่นคิงดอมบ้างครับ นั่นแหละคือกำลังใจผม อ๋อ กูตีช้าจังวะ โอ้ย เหี้ยแม่ง มันตีบนฟ้าได้ คิดว่าเจ๋งเหรอ แค่นี้ก็ตีกูจะตายอยู่แล้ว โอ้ เกือบรู้แล้ว แกจะก็ตีไม่เข้า โอเค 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 เข้าใจ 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 โอเค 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 เพราะว่ากู โอ้ย ลืมล็อกแว่น อ๋อ มองงู ใครมันใช้หมัดฟลุกวะ อ๋อ รู้ละ ไอ้หนึ่ง ไอ้อันหนึ่ง เดี๋ยวกวาดคลิปอยู่นี่นะ โอ้ มันลงมาลืมไปก่อน เร็ว อ้าว ตาย ไอ้สัส ไอ้หน้าแมว สามตัวเลยเหรอ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า อย่าครับอย่าอย่า มาผู้ใหญ่นี่มันอยู่ในบ้าน งัดทุก skill งัดทุก skill ที่มี skill บินก็เอา เพราะว่าเลือดยิ่งน้อย skill บินก็ช้าสินะ โอเคอ๋อกูสิตาย ไอ้เฮ็ดหยัง วาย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 อย่า สิตายแล้วอย่าเฮ็ดข่อย อย่าเฮ็ดข่อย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  กูสิตายแล้วบัก บัก ดักกูตายอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยตายอีกแล้ว เหมือนกูได้พูดไม่ได้คุยกับคนดู ไลฟ์ stream ดีไหมเนี่ย ไม่ไม่ไลฟ์ เฮ้ย ตัวอะไรเกิดวะ แชงคูดเกิดเหรอเออ เนี่ยนัวหนูโดนฆ่าหมดเลย วายตัวหนูโอ้ยเชี่ยกูจะตายแล้ว เหลือไว้ทำไมอ่ะนิดเดียวเอง โอ้โอ้อย่าไอเดี๋ยวให้ไอไปรับ quest ก่อนสู เดี๋ยวให้ไอไปรับ quest ก่อน ไม่พูดเลย ยาตัวนอน อ้าว กูตาย มันก็ตาย กูก็ตาย แต่กูไม่ได้ โอ้ ไอ้เหี้ย มันไม่ตายว่ะ เลือดมันเหลือนิดเดียว
เอ็ดดิเจไมโก เอ็ดดิตะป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 ีปูปะปะละปะเปปู
ว้าว อะไรวะ ฟาร์ม
มาเบียร์กับน้อง
ไอ้หน้าแมวมานี่
ก็รู้ตัว
ไอ้นี่เนี่ย มาเนี่ย มานี่เลย ไอ้นี่เนี่ย เอ้ย หยุดเลย หยุด โอ้ย หยุด หยุด ไอ้สัตว์ กูติด
เอา กูตาย ไอ้พวกเหี้ยนี่ตีแรงชิบหายเลยไอ้สัตว์
ถ้ากูมีโรบัค กูจะทำเซิร์ฟวีแบบบล็อกฟรุต กูจะได้ตีธรรมดา แล้วกูจะไม่ได้ของสักที มันแย่งหนูฟาร์มหมดเลย มันแย่งหนูฟาร์ม หยุดบักลายน้อง นี่ นี่ไง ขโมยอะ ขโมยอะ พูดง่ายๆ ขโมยอะ ขโมยตัวละครแบบเอสดี
ฉันขอให้แกโดนรหัสแฮกแล้วแกต้องกลับมาเล่นใหม่ รหัส UFO ก็จะฆาตกรรมแก
<laughs> กูเวล 500 แล้วเนี่ย ฟาร์มตรงนี้อะ แม่งตีกูไม่เข้าละ ฟาร์มละ ตีละ ไม่ ไอ้เหี้ย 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 ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะ แม่ง 17 นาทีแล้วนะ ชิบหายเลย